ไปไปไปไหนจะอื่นเลยไป
แม่งเลยอิ่มอิ่มละอิ่มละ
มอขอมีเหรอ
นั่นเลยเฮีย ทุกคนอะไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่ไหนครับเนี่ย
สวัสดีครับทุกคน
วันนี้เนี่ยฮะวันนี้
นี่อยู่ที่
วันนี้อยู่ที่ Global Harbor ครับ
Global Harbor ครับ
วันนี้วันคริสต์มาสครับ
วันนี้มัน Merry Christmas นะครับผม
หาดซานตาคลอสครับ
ครับ
นี่
Merry Christmas ครับผมทุกคน
คุณตาเหวยนะฮะ
ครับผม
ใช่มันเป็นมันเป็นพลาสติก
พอมึงนั่งไปแล้วมันแกวกไปเลยเงี้ย หากบแบบ
เอ้า